อุตรดิตถ์พิปราพรางพรเพียง
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันเช่นเคยครับอุตรดิตถ์บ้านเรา วันนี้ วันพุธที่ 20 มกราคม 2564 ตรงกับขึ้น 7 ค่ำเดือน 3 นะครับ ในอดีตของ วันที่ 20 มกราคม สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานในพิธีปล่อยเรือหลวงจักรีนฤเบศรลงน้ำณอู่บาซานประเทศสเปน ก่อนจะขึ้นระวางประจำการเมื่อวันที่ 20 มีนาคม 2540 เป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ลำแรกและลำเดียวในขณะนี้ของราชนาวีไทย ใช้ปฏิบัติภารกิจด้านยุทธการและช่วยเหลือภัยพิบัติตลอดหน้าน้ำไทยทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามัน ระวางขับเต็มที่ 11,485.5 ตัน ความยาว 182.50 เมตร กว้างสุด 30.50 เมตร กินน้ำลึก 6.25 เมตร ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2 เครื่องกำลัง 11,780 แรงม้า และเครื่องยนต์แก๊สเทอร์ไบน์จำนวน 2 เครื่อง กำลัง 44,250 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 26 นอต ทหารประจำเรือ 601 คน ทหารประจำหน่วยบิน 758 คน สามารถบรรทุกเครื่องบินขึ้นลงทางดิ่งหรือ Sea Harrier ได้ 9 เครื่อง และเฮลิคอปเตอร์ Seahawk อีก 6 เครื่อง ใช้งบประมาณในการสร้าง 7,000 ล้านบาทด้วยนะครับ วันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระพันปีหลวงเป็นองค์ประธานในพิธีปล่อยเรือหลวงนฤเบศรกันนะครับ ที่โน่นประเทศสเปนโน่นนะครับ อุตรดิตถ์บ้านเรา รายการข่าวเพื่อท้องถิ่นและชุมชน เสนอเป็นประจำทางสถานีวิทยุ FM 94.5 เมกะเฮิรตซ์เวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีโดยประมาณ ต้องการส่งข้อมูลข่าวสารประชาสัมพันธ์ฟรีที่ชวลิต คำเพ็ง โทรศัพท์ 081-475-6591 หรือ ID Line ภาษาอังกฤษชวลิต 33 สนับสนุนโดยบริษัทสีพงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์ ศูนย์รวมความสุขของท่านมาได้ทุกวันทั้งครอบครัว ช็อปที่เดอะซันซูเปอร์เซ็นเตอร์สีพงมาร์เก็ต ศูนย์อาหารแบล็คแคนยอนพร้อมสุขสันต์บันเทิง กับโรงภาพยนตร์เมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ ข่าวดีเพื่อลูกค้าที่ใช้บริการสีพงเดลิเวอรี่ชำระเงินโดย QR Code แทนเงินสดลดสัมผัส 0919929939 ไลน์สีพงเดลิเวอรี่โตโยต้าอุตรดิตถ์ศูนย์รวมคนรักรถ วันนี้โตโยต้ายาริสและเอทีใหม่ดีไซน์เก๋ไก๋ พร้อมระบบความปลอดภัยครบครัน ซื้อไฮลักซ์รีโวรับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำดอกเบี้ยต่ำเพียง 1.49% ซื้อ Fortuner รับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวผ่อนเริ่มต้นที่ 12,142 บาทสำหรับลูกค้าโตโยต้าเก่า นอกจากนี้ ยังมีบริการพิเศษเพื่อประโยชน์ของคุณลูกค้าอีกมากมายสอบถามได้ที่ 055-429-429 การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเขื่อนสิริกิติ์ตรวจสอบการระบายน้ำได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ www.sirikitdam.egat.com
Out with the blues, I felt no man.
ครับท่านสามารถติดตามข่าวสารการระบายน้ำที่เขื่อนสิริกิติ์ได้นะครับ www.sirikitdam.egat.com นั่นแหละนะครับ แต่มีข่าวดีอีกแล้วนะครับพรุ่งนี้ 21 มกราคม 21 เดือน 1 เดือนมกราปีคริสต์ศักราช 21 21 เดือน 1 ปี 21 ลดแหลก 21% เมื่อช็อป 210 ขึ้นไปก็ 21 เหมือนกันนะครับที่ The Sun ที่สีพง พาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์นะครับพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมกันละกันเป็นโปรล่าสุดของสีพงพาร์คนั่นเลยนะครับ ส่วนโตโยต้าอุตรดิตถ์ก็ยินดีนะครับโตโยต้ายาริสและเอทีฟใหม่เก๋ไก๋สุดจัดประหลัดบอกว่ายังไงเก๋ไก๋ยังไงลองไปดูที่โตโยต้าอุตรดิตถ์ได้เลยนะครับ มีโปรหลายอย่างเหมือนกันมอบไปกับทุกท่านที่กำลังจะซื้อรถใหม่ เขื่อนสิริกิติ์รายงานสถานการณ์น้ำแล้วเมื่อเช้านี้นะครับอยู่ที่ 142.13 เมตรระดับทะเลปานกลางหรือ 5,043.13 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 53.03% น้ำไหลข้ออ่าง 4.47 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับขณะที่เขื่อนปล่อยน้ำ 17.05 ล้านลูกบาศก์เมตรน้ำใช้งานตอนนี้อยู่ที่ 2,193.13 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 32.93% นะครับ ขอบคุณอาจารย์ไกรวุฒิแก้วยอดนะครับที่ติดตามข่าวสารนี้แล้วก็ได้ตอบคำถามกับ ท่านผู้ฟังที่ถามไปว่าน้ำเขื่อนมีเท่าไหร่ก็บอกให้ฟังรายการอุตรดิตถ์บ้านเรานี่แหละนะครับขอบคุณนะครับพี่ไกรวุฒิครับ เอาละ จากเขื่อนสิริกิติ์ก็ไปต่อกันที่กรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศในภาคเหนือว่าวันนี้อากาศหนาว อุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศา ครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11-15 องศาสูงสุด 21-30 องศา ตัวบนสูงสุดนี้30 องศาก็ สบายๆเลยนะครับ แต่ว่ากลางวันนี่มันจะมากกว่า30นะผมว่านะครับบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งด้วยอุณหภูมิต่ำสุดเท่าไหร่ครับ 1-10 องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงลมไม่แรงมากนักนะครับในช่วงวันที่ 19 20ละไม่พูดละ 20 คือวันนี้แต่ในช่วงวันที่ 21-25 มกราอากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้า มีหมอกหนาในบางพื้นที่อุณหภูมิจะสูงขึ้นพรุ่งนี้จะ ไม่หนาวแล้วนะครับ อุ่นขึ้นอีกนิดหนึ่ง 1-3 องศาสูงขึ้น 1-3 องศาต่ำสุด 12-20 สูงสุด 25-30 องศา ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิ 5-12 องศานะครับอุตรดิตถ์บ้านเรา เมื่อเช้านี้ตี 4นะครับอุณหภูมิอยู่ที่ 16.4 ครับและก็คาดว่าวันนี้สูงสุดอยู่ที่ 30 ต่ำสุด 15 อากาศหนาวพรุ่งนี้ 30 ต่ำสุด 16 อากาศเย็นนะครับเอานี่คือสถานการณ์ของดินฟ้าอากาศที่รายงานให้ทราบกันทุกวันเลยทีเดียวครับ ข่าวแรกวันนี้ก็แจ้งข่าวแถลงการสำนักพระราชวังแถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระประชวรฉบับที่2ซึ่งสำนักพระราชวังมีแถลงการเกี่ยวกับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงประสบอุบัติเหตุระหว่างทรงพระดำเนินออกกำลังพระวรกายทรงได้รับบาดเจ็บที่ข้อพระบาททั้งสองข้างซ้ายและขวาเป็นเหตุให้ทรงพระดำเนินไม่สะดวกเมื่อวันจันทร์ที่ 11 มกราคม 64 ที่ผ่านมาเป็นที่ทราบกันโดยทั่วแล้วนั้นคณะแพทย์ผู้ถวายการรักษาได้ร่วมกันวินิจฉัยว่า ควรถวายการรักษาด้วยวิธีผ่าตัดจึงได้กราบบังคมทูลเชิญสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระดำเนินไปประทับณโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในวันอังคารที่ 19 มกราคมเมื่อวันนี้สินะครับเพื่อทรงรับการผ่าตัดรักษาข้อพระบาททั้งสองข้างโดยคณะแพทย์จากโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ร่วมกันถวายการรักษาจึงประกาศหมายทราบโดยทั่วกันนะครับพระองค์ก็ทรงทำงานหนักนะครับก็ขอให้พระองค์หายพระประชวรโดยเร็วไวนะครับอ้าวเรื่องหนึ่งที่ควรรับรู้นะครับครม.อนุมัติโครงการเราชนะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียน 29 มกราคมนี้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบโครงการเราชนะ ของกระทรวงการคลังที่สนับสนุนเงินช่วยเหลือ 3,500 บาทต่อเดือนเป็นเวลา 2 เดือน โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนที่เคยลงทะเบียนโครงการของภาครัฐมีแอปเป๋าตังอยู่แล้วไม่ต้องลงทะเบียนใหม่แต่สำหรับประชาชนที่ไม่อยู่ในข้อมูลไม่อยู่ในฐานข้อมูลจะลงทะเบียนผ่านเว็บเราชนะที่จะเปิดให้ลงทะเบียนวันแรก 29 มกราคมอย่าลืมกันละกันนะครับก็นี่คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและมาตรการช่วยเหลือและเยียวยาครับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบมันกระทบไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น พี่น้องประชาชนเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้า นะครับเราก็ต้องดูแล อย่างนี้นะครับเป็นเรื่องที่รัฐบาลภาครัฐเองก็ให้ความสำคัญมากเลยนะครับเราก็จะต้องอยู่ด้วยกันเรื่องเงินทองมาจากไหนหลายท่านก็ถาม นะครับเงินทองก็ รัฐบาลเป็นผู้จัดหาแหละนะครับจากภาษีอากรของเราบ้างภาษีบางครั้งก็เก็บไม่ได้แล้วนะครับเนื่องจากว่าต้องไม่ซ้ำเติมพี่น้องประชาชนนั้นเพราะนั้นก็จึงเป็นวิธีการที่รัฐบาลจะหามาเพื่อที่จะแก้ปัญหาให้ประเทศชาตินั่นเองนะครับพี่น้องประชาชนจะได้อยู่ดีมีสุขไม่เดือดร้อนไปมากกว่านี้ข่าวหนึ่งจากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุตรดิตถ์ วันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาด 27 มกราคมยังไม่ถึงนะครับก็บอกไว้ก่อน 99 ปียุวกาชาดไทยนะครับ 27 มกราคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันสถาปนายุวกาชาดไทยซึ่งกิจการยุวกาชาดไทยก่อตั้งขึ้นโดยพระดำริของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้าบริพัตรสุขุมพันธ์กรมพระนครสวรรค์พินิจ นะครับโดยเมื่อปี 2465 ในชื่อกองอนุสลาก ขอพากองอนุสภากาชาดสยามต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกองอนุกาชาดกองยุวกาชาดและสำนักงานยุวกาชาดปี 2540 มาจนปัจจุบันนี้เรื่องนี้ผู้อำนวยการสำนักงานยุวกาชาดนางสุนันทาสอนอนุสินบอกว่า สำนักงานยุวกาชาดมีภารกิจในการปลูกฝังอบรมและเผยแพร่ให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในหลักการและอุดมการณ์ของกาชาดมีศรัทธาต่อกาชาดและเข้าร่วมกิจกรรมกับสภากาชาดไทยอย่างต่อเนื่องปัจจุบันสำนักงานยุวกาชาดเน้นการอบรมอาสายุวกาชาดให้มีความรู้ทักษะสามารถพึ่งพาได้ในเรื่องปฐมพยาบาลและการดูแลผู้สูงอายุอาสายุวกาชาดยังเป็นพลังสำคัญในการช่วยเหลือกิจการของสภากาชาดไทยทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคนะครับเพราะนั้นทุกโครงการที่ชมรมอาสายุวกาชาดหรือประชาชนทั่วไปมีส่วนร่วมคิดร่วมมีความสำคัญในการส่งเสริมงานด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตช่วยส่งเสริมพลังการขับเคลื่อนงานด้านเยาวชนจิตอาสาและงานอาสายุวกาชาด ในการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อประชาชนอย่างยั่งยืน ในที่สำคัญไฮไลท์ในปี 65 เราจะมอบโล่เกียรติยศให้แก่ทุกโครงการที่ผ่านเข้าเกณฑ์เพื่อเป็นการจารึกหน้าประวัติศาสตร์ของกิจการยุวกาชาดไทยจึงขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนผู้สนใจร่วมกิจกรรม กับสำนักงานยุวกาชาดติดตามครับได้ที่ Facebook อาสายุวกาชาดสภากาชาดไทยหรือเว็บไซต์สำนักงานยุวกาชาดสภากาชาดไทยมาเป็นฟันเฟืองขับเคลื่อนเพื่อสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดีให้แก่สังคมร่วมกันนะครับและขณะที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ก็จะรับสมัครบุคคลทั่วไปเพื่อจ้างเป็นลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนตำแหน่งแม่บ้านทำความสะอาดจำนวน1อัตราเพื่อปฏิบัติงานสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ นะครับ ชื่อตำแหน่งลูกจ้างชั่วคราวรายเดือนตำแหน่งแม่บ้านทำความสะอาดเงินเดือน 6,500 ระยะเวลาการทำงาน1 กุมภาพันธ์ถึง30 กันยายน64นะครับเป็นหญิงนะครับมีสัญชาติไทยอายุไม่ต่ำกว่า20 ปีบริบูรณ์และไม่เกิน45 ปีในวันรับสมัครนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ถนนมิตรไมตรีตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ได้เลยนะครับไปติดต่อที่สำนักงานเหล่ากาชาดก็แล้วกันนะครับในจวนผู้ว่านั่นแหละนะครับอยู่ที่จวนผู้ว่าเลย ทีนี้มาดูเรื่องของโควิด -19 บ้างนะครับ ยอดผู้ป่วยโควิด -19 171 รายนะครับ เร่งค้นโควิดในโรงงานซึ่งสถานการณ์โควิดเมื่อวานนี้สบคแถลง มีผู้ป่วยใหม่171 รายเตรียมตรวจหาโควิดเชิงรุกในกลุ่มโรงงานวันละ600โรงงานนะครับ เมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือสบคแถลง สถานการณ์โควิด -19 ว่ามีเพิ่มใหม่171 รายแบ่งเป็นติดเชื้อในประเทศ158น่าสังเกตว่าในประเทศนี่เยอะกว่านะครับ เยอะกว่าต่างประเทศนะครับอยู่หรืออยู่ในสถานกักกันที่รัฐจัดให้เนี่ยมีน้อยกว่านะครับตรวจพบในโรงพยาบาล33ราย ตรวจเชิงรุก125รายนะครับถือว่าตอนนี้ผู้ป่วยยืนยันสะสม 12,594 รายรักษาหาย105เพิ่มอีก150รายเป็นสะสม 9,356 รายก็เหลือไม่เท่าไหร่แล้วนะครับอยู่ใน โรงพยาบาลนะครับขณะที่อุตรดิตถ์บ้านเรานะครับก็ไม่พบผู้ป่วยในจังหวัดแล้ว21วันนะครับเราเน้นหลัก DMHTT นะครับก็กาดอย่าตกก็แล้วกันนะครับก็ ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้นด้วยความห่วงใยจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีข่าวนี้ว่ากระชายขาว หัวกระชายขาวที่กินขนมจีนนึกออกไหมครับ บอกว่าปราบโควิดได้ 100% ม.มหิดลจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับเอาใครที่ไม่ชอบกินกระชาย หรือกินขนมจีน ไม่กินกระชายเนี่ย หรือในขนมจีนก็มีกระชายอยู่นะครับถ้ากิน หัวเลยดีไหมนะครับเอามากินเลยอย่ากินแต่กระชายดำนะครับกระชายขาวก็กินด้วย ป้องกันโควิดได้นะครับเมื่อวานนี้ผมเข้าร่วมประชุมคณะกรรมการกสจ.นะครับ ที่โดยมีท่านผู้ว่ารองผู้ว่าพิพัฒน์ประจันเขตเป็นประธานในการประชุมในวาระแจ้งทราบนั้นท่านรองผู้ว่าพูดถึงโควิด -19 บ้านเรา3รายนั้นหายแล้ว2นะครับอีกรายหนึ่งซึ่งเป็นสามีของแม่ค้านั่นแหละนะครับก็ตรวจครั้งที่2ตรวจครั้งที่2ก็ยังมีเชื้ออยู่นะครับแล้วก็กักตัวแล้วก็ดูแลอาการ ต่ออีก5วันนะครับเพราะฉะนั้นจนกว่าจะหายถึงจะปล่อยกลับบ้านนะครับเพราะนั้นเวลาเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ย มันก็เสียเวลาด้วยนะครับมันก็เสียเวลาเสียงานและทำให้คนอื่นหวาดระแวงเพราะนั้นเราต้อง ดูแลตัวเองให้ดีนะครับ ไปไหนก็ต้องระมัดระวังนะครับขอบคุณที่ร่วมมือกันเป็นอย่างดีครับเรื่องฝุ่นละอองก็สำคัญนะครับเมื่อวานนี้เสียนะครับบริเวณม่อนห้วยกิ่วไร่หมู่ที่6ตำบลด่านนาขามอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จิตอาสาเมืองอุตรดิตถ์ทำแนวกันไฟระยะทาง2กิโลป้องกันไฟป่าในช่วงหน้าแล้งเราจะสังเกตว่าข้างทางเนี่ยตอนนี้ไฟไหม้ ลามมาเห็นกันชัดๆเลยนะครับบางที มาจากเหตุอะไรก็ไม่รู้แหละนะครับแต่ยังไงก็ตามที่เราอย่าเป็น ตัวการที่ทำให้เกิดไฟไหม้กันละกัน นายประเดิมเดชายนบัญชานายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาภัยพิบัตินำทำแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าเนื่องในวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเมื่อวันที่ 18ใช่นะครับโดยมีส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านเจ้าที่วนอุทยานเขาพลึงบ้านด่าน เจ้าหน้าที่วนอุทยานน้ำตกแม่เฉยเจ้าที่หน่วยป่าไม้นาปูโทน เจ้าหน้าที่ TST ประชาชนทั่วไปและจิตอาสาพระราชทานร่วมทำแนวกันไฟเป็นระยะทางถึง2กิโลเมตรสำหรับการทำแนวกันไฟเพื่อหยุดยั้งไฟป่าเพื่อเป็น แนวตรวจการไฟหรือเป็นแนวตั้ง รับในการดับไฟป่าซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ของการเกิดไฟป่ามาจากฝีมือมนุษย์แทบทั้งสิ้น ถ้าเป็นเช่นนี้หากเราลดละเลิกการจุดไฟเผาป่าไม่ว่าจะจุดเพื่อการล่าสัตว์จุดเพื่อการเกษตรหรือนอกจากจะผิดกฎหมายแล้วยังเป็นการทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหากเราทำได้ไฟป่าก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับข้อสำคัญจุดไฟล่าสัตว์นี่ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าจะเป็น ความมักง่ายนะครับในเรื่องของการก่อไฟทิ้งไว้หรือในข้างทางเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องของบุหรี่ด้วยหรือเปล่านะครับ บุหรี่ทิ้งนะครับก็ไม่น่าจะมีแล้วนะผมว่านะครับงาน พระราชทานเพลิงศพผอ.วินัยเขาโคนนะครับที่วัดคลองโพพระอารามหลวงในวันพรุ่งนี้ในวันพฤหัสบดีนะครับคืนนี้ก็เป็นคืนสุดท้ายแล้วคุณครูพัชรินคุณครูสุพัชรินเข้าโคนภรรยาของผอ.วินัยเข้าโคนนะครับฝากมากราบเรียนเชิญท่านที่เคารพนับถือไปร่วมฟังพระสวดคืนนี้คืนสุดท้ายแล้วก็พรุ่งนี้พิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับเมื่อคืนนี้ผมไปคนเยอะเลยนะครับเมื่อคืนนี้คนเยอะแต่ทางเจ้าภาพก็จัดโซเชียลไว้นะครับเพื่อไม่ให้ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 มีท่านนายกกล้วยเป็นประธานในพิธีเมื่อคืนนี้นะครับพระราชทานเพลิงศพในวันพรุ่งนี้นะครับส่วนอาจารย์ประพล ธนารักษ์นะครับคุณพ่อของรองฤดีธนารักษ์รองอธิการบดีนะครับอาจารย์ประพลธนารักษ์เสียชีวิตนะครับ รดน้ำศพไปเมื่อวานนี้ นะครับ 16 นาฬิกาและวันนี้ถึง 23 มกรา นะครับเวลาทุ่มครึ่ง สวดพระอภิธรรมนะครับ วันนี้ถึง 23 มกราก็วันเสาร์วันที่ 24 มกรา คือวันอาทิตย์มีพิธีพระราชทานเพลิงศพที่วัดอรัญญิการามนะครับขอแสดงความเสียใจ กับครอบครัวธนารักษ์ในนามของคนที่เคารพครูอาจารย์นะครับที่เคยพร่ำสอนมาและก็ในนามของคณะกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยและคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่าวิทยาครูอุตรดิตถ์นะครับก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวของอาจารย์ประพลธนารักษ์ด้วยกันละกันนะครับ
แค่100เดียวเราก็เฟี้ยวให้ แค่100เดียวเราก็เฟี้ยวให้ สีพงเดลิเวอรี่สั่งเพียง100 บาทขึ้นไปเราบริการส่งให้ฟรี สั่งได้ทั้งอาหารของกินของใช้ อุปโภคบริโภค อาหารสดและแช่แข็ง เครื่องเขียนวัสดุสำนักงาน และอีกมากมาย สั่งเลย 0884321700 0884321800 0884321900 10 น.ถึง 20 น.ทุกวัน สีพงเดลิเวอรี่บริการส่งให้คุณฟรี
มาแล้วมาแล้วครับโตโยต้ายาริสและเอทีใหม่ ดีไซน์ใหม่ เก๋ไก๋สุดจัดประหลัดบอก มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่ ด้วยระบบความปลอดภัยครบครัน ทั้งระบบป้องกันการชน ระบบป้องกันการออกนอกเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ และระบบอื่นๆ อีกมากมาย พร้อมเปิดให้จองก่อนใครแล้ววันนี้ ไม่ต้องดาวน์ไม่ต้องค้ำรับดอกเบี้ยสุดพิเศษ และโปรโมชั่นดีๆ ที่ไม่ควรพลาด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม 055 429 429 โตโยต้าอุตรดิตถ์
3:30 เวลาโรงเรียนเลิก เที่ยงคืน รถไฟฟ้าหยุดให้บริการ ตอนกลางวันตลาดโต้รุ่งปิด ระหว่างยกนักมวยจะพัก1 นาที หาว คืออาการที่แสดงว่าคุณต้องพักแล้ว ไม่ว่าอะไรจะหยุด แต่ไฟฟ้าไม่มีวันหยุด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย
ขอบคุณสีผงพาร์คไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งมอลล์อุตรดิตถ์นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนหลักของรายการอุตรดิตถ์บ้านเราเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมว่าโควิดระบาดเราต้องระวังเจลและแอลกอฮอล์ใหม่จาก Double A Care นะครับมีกลิ่นหอมอ่อนๆไม่เหนียวเหนอะหนะราคาพิเศษสุดๆที่ The Sun ที่สีพงพาร์คสีพงมาร์เก็ต หรือสีพงกรุ๊ปติดสถานีรถไฟอุตรดิตถ์นะครับแอลกอฮอล์ 75% ฆ่าเชื้อ 99.9% ด้วยนะครับมีแล้วที่สีพง อย่าลืมโตโยต้าอุตรดิตถ์นะครับที่พิเศษสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เมื่อซื้อรถโตโยต้าทุกรุ่นรับข้อเสนอเพิ่มเติมส่วนลดเงินดาว 20,000 และแพ็กเกจบำรุงรักษา 5 ปีนะครับหรือ 100,000 บาทมูลค่ารวมแล้วก็ 58,000 บาทนะครับ อันนี้นำรถโตโยต้าของท่านเข้ารับบริการ ก็จะมีส่วนลดค่าอะไหล่ ส่วนลด สำหรับงานซ่อมทั่วไปด้วยนะครับ อย่าลืมกันละกันนะครับไฮรักลีโวก็เช่นเดียวกันรับสิทธิพิเศษไม่ต้องดาวไม่ต้องค้ำรับดอกเบี้ยสุดพิเศษเพียง 1.49% หรือเลือกผ่อนสุดสบาย 6,722 บาทก็ได้นะครับขอแสดงความยินดี กับผู้ที่ได้รถยนต์4ประตูเขารับไปแล้วไม่ต้องตรวจแล้วนะครับท่านรองพิพัฒน์ประจันเขตพูดเมื่อวานนี้อยู่บ้านโคกสมั้งครับบ้านโคกครับน่าจะเป็นรองประธานสภาเทศบาลบ้านโคกหรือยังไงผมก็เป็นคนขี้ลืมด้วยนะ ครับเมื่อวานนี้ท่านรองผู้ว่าพิพัฒน์ประจันเขตบอกว่ามีพิธีมอบไปแล้ว 44947 นี่มีคนถูกไปแล้วนะครับแต่รถมอเตอร์ไซค์ ก็ยังคงมีอยู่นะยังรับไปไม่หมดนะครับ10335 13801 35 125 42302 47979 52432 5391861 344นะครับสองตัวอยากดูไหม สองตัวก็ดูได้นะครับ สองตัวก็ใครคืออะไรสองตัวก็คือ92 สามตัวก็699นะครับ ภายใน1เดือนนะครับที่ท่านที่ยัง ไม่ได้ไปรับหรือเพิ่งรู้ข่าวหรือเพิ่งตรวจเจออะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเพิ่งหาเล่มได้ บางคนซื้อไว้ เป็นเล่มๆเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้เอาไปซุกไว้ไหน <laughs> ก็ค่อยๆหาเจอได้แหละเนาะ ครับบางทีหลงลืมไปแล้วนะครับโอ้ผอ.สุรพงษ์หอมสุนทรก็แจ้งด่วนมาเลยว่าผอ.เนตรจันทร์ขันศรีเสียชีวิตแล้ว เมื่อคืนนี้นะครับผอ.เนตรจันทร์ขันศรีนะครับใครรู้จักก็ได้รับรู้แล้วล่ะนะครับ ได้รับทราบว่าผอ.เนตรจันทร์ขันศรีเสียชีวิตแล้วนะครับตั้งศพที่ไหนแล้วก็รายละเอียดค่อยมาบอกกันอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ รายการอุตรดิตถ์บ้านเราก็ เสนอทางคลื่น 94.5 ถึงแม้จะเป็นคลื่น เล็กๆนะครับไม่กว้างไกลมากนักเพราะว่ากำลังส่งไม่เหมือนสถานีวิทยุหลักนะครับแต่เราก็เพิ่มเติมด้วยการ ลง YouTube ลงกลุ่ม LINE แล้วก็ลง ใน Facebook ด้วยนะครับก็แชร์ไปก็แล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะ ติติงอะไรก็บอกมานะครับเราพร้อมที่จะ ตามปฏิบัติตามคำแนะนำของทุกๆท่านเลยนะครับ 16 จังหวัดที่โควิดตีไม่แตกมี อะไรบ้างนะครับอยากรู้เนาะ ก็สุดแกร่งเลยนะครับศรีสะเกษยโสธรบึงกาฬกาฬสินธุ์สกลนคร นครพนมมุกดาหารแพร่ พะเยาเชียงรายโหสายนี้ยาวเลยนะครับแม้ถ้าอุตรดิตถ์จังหวัดหนึ่งก็จะเป็นอุตรดิตถ์แพร่พะเยาเชียงรายเลยนะครับแต่ว่าอุตรดิตถ์ของเรายังมีผู้ป่วยอีกหนึ่งคนนะที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับก็ยังรักษาอยู่นะครับอยู่ที่โรงพยาบาลแม่ฮ่องสอนด้วยตีไม่แตกอุทัยพังงาชุมพรปัตตานียะลานะครับก็รักษาเนื้อรักษาตัวไว้ให้ดีก็แล้วกันนะครับอย่าให้โควิดมันตีแตกนะครับก็ไม่มีใครหรอกที่อยากจะให้มันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองแต่เราก็คงจะต้องปฏิบัติตามนะครับ นั่นก็คือต้องรู้ตัว ตัวเองนะครับว่าเราจะต้องทำอย่างไรนะครับโดยเฉพาะยิ่งก็ปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของสบคนะครับ3อย่างนี้แหละสำคัญนะครับก็คือแมสอย่าลืมสวมแมส นะครับหรือหน้ากากอนามัยหน้ากากผ้าก็ได้หน้ากากผ้าก็ซักมั่งนะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ไปที่ไหนก็มีเครื่องวัดอุณหภูมิจะได้รู้ตัว นะครับอย่าดื้อนะครับแล้วก็ลงทะเบียนให้เขาด้วยจดเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้เขาด้วยเผื่อมีปัญหาอะไรก็จะได้เช็คกันง่ายขึ้นนะครับ ตามเบอร์โทรหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็จึงเป็นเรื่องที่เราทำได้ทั้งนั้นนะครับ ข้อสำคัญก็คืออย่าละเลยมันจะเป็นเรื่อง ที่ทุกคนก็เท่ากับช่วย ชาติช่วยทำให้สถานการณ์โควิดมันดีขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับอุตรดิตถ์บ้านเราต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการใจดีทั้งหมดเลยนะครับทั้งสีพงพาร์คและก็โตโยต้าอุตรดิตถ์นะครับรวมทั้งเขื่อนเศรษฐกิจที่ได้ให้ข้อมูลในการประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ท่านฟังที่อยู่ทางบ้านได้รับทราบกันวันนี้คงต้องลาท่านด้วยเวลาเพียงเท่านี้พรุ่งนี้พบกันใหม่ที่คลื่น 94.5 และทาง YouTube ทาง Facebook แล้วก็ทางกลุ่ม LINE ที่ส่งไปให้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งสวัสดีครับ
อุตรดิตถ์